โอ้ใครที่ดูคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมลดเสียงหูฟังกันด้วยนะครับผมระวังหูแตกกันด้วยนะครับเพราะว่ากรี๊ดทั้งคลิปเลยครับขอบคุณครับเอาล่ะสวัสดีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมผีในซีรีส์เกรียนผี The Series part ที่ 2 แล้วนะ part แรกเราหนียายไปดูหมอลำไม่สำเร็จแล้ว part นี้เรามาติดอยู่ในบ้านร้างแห่งหนึ่งซึ่งมีผี3ตัวดูในโปสเตอร์สิมันมีผีทั้ง3ตัวแล้ววันนี้มันจะน่ากลัวแค่ไหนนั้นเราไปดูกันเลยครับผมกด play ไปมี easy medium แล้วก็ hard easy แล้วกันผมคือ easy boy ไงต้องเลือก easy ไปก่อนเอาล่ะเราเข้ามาอยู่ในที่ไหนแล้วเนี่ยน่าสงสัยจริงๆเลยนะเนี่ยโอเคภารกิจของเราคือตามหาคัมภีร์ให้ครบ8คัมภีร์แล้วก็กุญแจ1อันนะอะไรเนี่ยผมว่ากับอ๋อโอ้นี่เก็บได้ฮะนี่เป็นแผนที่นะฮะโอเคเป็นแผนที่แบบนี้เนาะทางนี้คือทางออกนะทุกคนซึ่งออกไม่ได้ต้องหาหนังสือให้ครบ8อันไม่รู้ทำไมต้องเอาหนังสือนะฮัลโหลครับสวัสดีครับถ้าใครมีเกมผีแนะนำนะครับผมอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูนะโอเคการตามแล้วใครเปิดประตูให้กูเนี่ยคงไม่เป็นไรคงหลอนไปเองสวัสดีครับมีอันนี้ไหมครับไม่มีฮะไม่มีตำราแถวนี้ค่อยไปค่อยๆไปฮะนี่เป็นเกมมือถือนะทุกคนสามารถโหลดมาเล่นได้นะกูแหละโปรโมทด้วยชิบหายนี่ไม่ได้เป็นแค่ object เฉยๆสวัสดีครับว้าววันนั้นดูตัวอีหยังอะเฮ้ยเฮ้ยยายเหรอเฮ้ยยายเหรอเฮ้ยวิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่ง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 วู้โอ้ยยายจริงด้วยหลบไหนดีหลบไหนดีเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาบ้านป้าเลี้ยวซ้ายตัวมันตัวอะไรวะวิ่ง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 เปิดมาก็เจอเลยเฮ้ยเกินไปเปล่าว้ายมันจะตามมาไอ้ปรสิตโง่ปรสิตโง่อย่าตามกูว้าวโอ้ยโอ้ยเจ็บยายแม่งลอยมาเลยเว้ยเปิดประตูอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่ไงกุญแจเจอกุญแจแล้วโอเคมีกุญแจดอกหนึ่งเอาประสานหูฟังคนดูนี้ไม่มีอะไรเลยอะคัมภีร์8อันโอเคเจอ1อันแล้วสวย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 ขอร้องอย่าลอยมาแบบเมื่อกี้นี่ยายแล้วก็สือกันวะโอเคไอตัวเมื่อกี้มันน่ากลัวมากอ่ะมีแค่หัวแล้วก็ขาดีครับไม่มีใครใช่ไหมครับผมขอไปนะครับก็โอเคตัวอะไรอ่ะโอ้ไม่ไม่เพื่อนไม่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 อย่าตามมาหลอกหลอนกูปิดประตูเอ้าได้ใช้กุญแจเฉยห้องนี้ไม่มีอะไรครับเป็นห้องโล่งๆรู้ว่ามันซ่อนอยู่นะโอเคผมจะเปิดประตูไว้นะครับห้องไหนที่ผมสำรวจแล้ว เมื่อกี้มันตัวอะไรอ่ะ มันตัวอะไร กูจะร้องไห้ตอนนี้ไม่มีใครมาหลอกฉันได้หรอกนะว่าฉันน่ะแข็งแกร่งกว่าแล้ว เอ้ยโอ้ได้กุญแจฟรี แล้วคัมภีร์มันอยู่ไหนอะคัมภีร์มันหายากขนาดไหนเหรอ คัมภีร์หายากขนาดนั้นเลยเจ๊ แถวนี้ไม่มี มีแต่ห้องโล่งๆ มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว ตัวนั้น โอ้ยมันตามมา คัมภีร์คัมภีร์คัมภีร์ ไอตัวเช่นี่มึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยมึงหยุดเดี๋ยวนี้มึงหยุดเดี๋ยวนี้ปิดประตู ปิด ปิด อุ้ยขังมันได้ขังมันได้โอ้โหเสร็จกูละมึงโอเค โอเคมันน่าจะไม่ตามเรามา ไม่ตามพ่อมึงสิไม่ตามพ่อมึงไหน ไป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 ตามเรามาไหมโอ้ไม่ตามมา โอเคว้าย มันอยู่ต่อหน้าเลยอะ อะไรเนี่ยแล้วกูจะออกยังไงอะเอาแล้วใครปิดประตูมึงปิดประตูทำไม โอเคไปละ หยุดตามหลอกหลอนฉันสักทีเจอรี่นี่คือทางออกครับ วันนี้เรามาแล้ว เราจะไปทางนี้กัน ตัวอะไรอะ ไอ้ยายวายวายอย่าทำกูกูขอร้อง เดิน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 ยายยายมึงไม่ โอ้มึงจะตามกูมามึงอย่าตามกูมายายมึงหยุดเดี๋ยวนี้ มึงหยุด โอ้ยวนวน โอเคปิดประตูน่าจะตามเข้ามาไม่ได้ มันไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ในนี้โอเคหาตำราแป๊บ สวัสดีครับไม่มีโอเคไม่มี <laughs> เมื่อกี้พูดคำว่าไม่มีเป็นมิมิบเลยไม่ได้วะ โอเคเราจะไปโซนทางนี้ บ้านพ่อมึงบ้านพ่อมึง เฮ้ยไปแล้วเด้อเอานี่ไง โอ้โหน่ากลัวฉี่จะราด ตำราอยู่ไหนสวัสดีครับโอเค ไม่มี ตำรามซ่อนอยู่ไหนวะซ่อนในถังไงวะ พ่อมึง หายใจมาทั่วท้องมีใครมีโปรเกมนี้บ้างเดี๋ยวผมจะโหลดมา อุ๊ยมีกุญแจอย่างน้อยก็คุ้มข้างบ้านคงด่าแล้วมึงจะกรี๊ดอะไรกันนักหนาเฮ้ยตรงนี้เปิดได้วะ ไปสำรวจดูสิอุ๊ยมีอ่างซากุซี่ อ่างซากุซี่เก่า ต้องดูให้ดีๆฮะ ว้ายกูไม่ดูมึงกูไม่อยากดูมึง เปิดประตู มึงมาจนกูไม่อยากกลัวละนี่อะไรเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้มันมีอะไรในตู้ ช่างมันเถอะช่างมันเถอะเราปิดประตูที่เผื่อมันมีแบบแอบๆอะไรเงี้ย อุ้ยนี่ไง โอ้ วิสตาเบเบ้เหลือ3อันนะทุกคน อ๋อวางแบบนี้ก็มีเหรอ ไม่จำเป็นต้องหาในห้องก็ได้ทุกคนเอ้ยนั่นไง ตำราเสร็จกู เสร็จกู ไอ้ มาผีกูต่อยมึงอันแน่แอบมองเธออยู่นั่นเจ๊ ไอ้ผีเจ้าโอ้สองตัวปิดประตู จะตามกูอย่ามึงเปิดประตูไม่ได้มึงไม่มีแขนมึงไม่มีแขนมึงมีแต่ขา ไปยัง มันน่าจะไปแล้วเย้ เสร็จกูห้องนี้เรามาแล้วนี่ ผีเวน มึงหลอกกู อ้าวมันมาสองตัวเลยอ่ะ มันมาแบบคอมโบ พ่อมึง แล้วมึงจะให้กูไปยังไง เลี้ยวแป๊บ โอ้ อ้าวทางตันพ่อมึงไอ้พ่อมึงตายโอ้ยโอ้ยไป หนีไปจากกู อย่าตามกูมา ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มี ไป ไป ไปไกลที่สุด ประตูตรงนี้เข้าได้ ปิดประตูสวย มันเหลือแค่2อันนะทุกคนมันเหลือแค่2อัน เฮ้ยมันเหลือแค่2อันนะปล่อยกูผ่านนะกูขอร้องแล้วกูขอร้อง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  เอาห้องตันอีกชิบหายแล้ว อย่าทำแบบนี้กับกู กูต้องผ่าน กูอยากรอด ปิดประตู โอเค มึง อ้าวมึงผ่านประตูก็ไม่ได้กูเก็บตำราแป๊บอ้าวเหลืออันเดียวเหลืออันเดียว ว้ายป้าข้างหน้ากูอีกแล้วมึงจะมาหาพ่อมึงเหรอ โอ้ยโอ้ยมันกัดขากูโอ้ยอีผีนี่ก็ตามกูมามึงจะเอาอะไรกับกู ห้องตัน ห้องตัน ห้องตันโอ้ย ไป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  โอ้ยมันตามมา มันไม่ลดละความพยายาม อ่ะกูก็จะวิ่งไงกูจะวิ่งยันเช้าเลยกูบอกเลย เฮ้ยมันไปแล้วผมมีกุญแจ สวย เหลือตำราแค่อันเดียวทุกคนแค่อันเดียวผมก็จะออกได้แล้ว อู้ สู้ ปิดประตูโอเคโอ้ นั่นไงยายไปทางนู้นว่ะ โอเค ยายไปทางนู้นทุกคน เฮ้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  โอ้ดีจังยายก็มาเจออีผีนี่โอ้ กูไปก็ได้กูไปก็ได้กูไม่อยู่แล้ว โอ้ยแล้วมึงมาอยู่อะไรเนี่ยมันต้องได้ นี่ไง <laughs> ฮ่าไม่ได้แอมกูหลอกไอ้มีผีเวนเลี้ยวมาตรงนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เลี้ยวผิด มันยังตามมาไหมโอ้มันยังตามมาแล้วก็มาทางนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้นะถูกแล้ว ห้องตันโอ้ยห้องตันไอ้ผีเวนอย่า กูเหลือแค่เล่มเดียวกูเหลือแค่เล่มเดียวปล่อยกูไปนะกูขอร้องเฮ้ยนี่ไงปิดประตูสวย เอาแล้วมึงตามเข้ามาหาพ่อ เปิด เฮ้ยมันตามเข้ามาได้ไงวะแต่ก่อนมันตามมาไม่ได้ไม่ใช่หรอโอ้ยเบื่อ โอ้ยทางนี้ก็ทางตันอีก โอ้กูจะมาเจอมึงอีกโอ้ยอันนี้ล็อกโอ้ เมื่อกี้กูเข้าห้องอะไรกูยังไม่รู้เลย ปล่อยกูไปนี่ไงนี่ไงนี่ไงผมเข้าห้องนี้ใช่ไหมไม่ใช่ ห้องไหนวะหยุดตามกูทีเถอะผีเวนโอ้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 ยนอรำคาญห้องนี้ใช่ไหมปิดประตูโอเค เปิดประตูได้บ้านพ่อโอ้ยโอ้ยกูละเหนืออนาถเหลือนายใจ โอ้ยพ่อมึงโอผีบ้านมึงเปิดประตูได้ผีไม่มีแขนด้วยไอ้เหี้ยโอ้โอ้ยายโอ้ยายโอ้ นี่กูเล่นเกมเมทัลอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยโอเคใช้ประตูได้ปั๊บปั๊บปั๊บ คัมภีร์ อันสุดท้าย คัมภีร์อันสุดท้าย อันสุดท้ายอยู่ไหน ไม่มีคัมภีร์ให้กู มึงไม่เอาไว้ไหนคัมภีร์มึงแกล้งกูแหละเกมแกล้งกูแหละ โอเคตรงนี้ประตูเปิดแล้วโอ๊ยมึงดึงกูไปทำไมมึงดึงกูไปทำไม โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันแหลกๆกูว่าแล้วมันโหลดผีใส่กูกูว่าแล้วทำไมมันแหลกๆว้ายไอตัวนี้มึงโผล่มาอีกแล้วโอ้โหเสียวก็ไอตัวนี้แหละมันเดินเร็วมากอ่ะ ดูดิท้ายเกมมันเดินเร็วชิบหายเลย ว้ายโอ้ต่อหน้ากูเลยโอ้ยบักห้าขวดามึงมาเดี๋ยวเวลาที่กูจะด่ามึงละมึงจะตามอะไรกันนักหนาฮะมึงจะตามกูอะไรกันนักหนามึงเลิกตามได้พวกผีเวรนี่โอ้มึงเปิดประตูได้มึงอัจฉริยะ โอ้มึงอัจฉริยะมากเพื่อนตำราอันเดียวกูหา10 นาทีบ้าไปแล้วไอ้ชายโอเค ผมว่าผมต้องวางแผนแล้วถ้าเดินดุมๆแบบนี้มันไม่ได้แล้วมา โอเคผมวางแผนเสร็จแล้วมาด้วยเวลาโอเคหลังจากที่ผมวางแผนมาแล้วมันเหลือแค่ห้องเดียวทุกคน ห้องทางขวามือเรา คือห้องนี้นะห้องนี้ ไปเลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวขวายายไม่เจอผมหรอกโอเค นี่นะฮะ เหลือแค่ห้องนี้ห้องเดียว นี่ไง เก็บ สวย มึงเจอกู ปิดไฟ เปิดไฟปิดไฟเปิดไฟ มันก็รู้สิมึงเปิดไฟอ่ะโง่ โง่โอเคฮะตอนนี้เราครบ8อันแล้วกูจะได้ออกไปจากที่นี่สักทีโอ้เสียงแหบ ไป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  อุ้ยโอ้โหเลยที่ที่เราเลี้ยวมันอ้าวมันตามมาแล้ว โอเค วิ่งอ้อมได้วิ่งอ้อมได้แต่อ้อมไกลมาก ตรงนี้เลย โอเคแล้วเลี้ยวขวา ไปแล้วเว้ยไม่อยู่แล้วเว้ยวู้ เลี้ยวซ้าย ผ่านไป2ห้องนี่ไงเสร็จกู มึงเสร็จกู <laughs> ว้าวว้าว ว้าว yes yes เนี่ย อะไรเนี่ย อ่ะฮะ อ่ะฮะ เฮ้ย The end เป็นไงพี่เก่งไหมน้องๆพี่เก่งไหมอย่าลืมกระทืบไลค์พี่ถึง 2,000 ไลค์แล้วมาหูแตกกันใน EP ต่อไปสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะพลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวู้ ไปกินน้ำมะนาวแป๊บ